สวนกลับเดือด อิชิอิเคลื่อนไหวทันทีหลังโดนเด้งเก้าอี้กุนซือช้างศึก อิชิอิเดือดหลังโดนเด้ง จวกสมาคมไม่จริงใจยกเลิกสัญญากระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว มาซาทาดะอิชิอิ อดีตกุนซือทีมชาติไทยโพสต์ข้อความสุดเดือดกลางอินสตาแกรมหลังถูกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยปลดฟ้าผ่าโดยไม่ทันตั้งตัวเผยถูกเรียกเข้าประชุมเพื่อทบทวนเกมกับไชนีสไทเป แต่กลับถูกแจ้งเลิกสัญญาทันทีพร้อมทิ้งคำแรง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้มันช่างไม่จริงใจเอาเสียเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันเดียวกันโดยอิชิอิเปิดเผยผ่านโพสต์ว่าวันนี้เวลา 10 นาฬิกาผมได้รับเชิญจากสมาคมฟุตบอลไทยให้เข้าร่วมประชุมเพื่อทบทวนเกมกับไชนีสไทเปแต่หลังจากการพูดคุยจบลงทางสมาคมได้แจ้งกระทันหันว่าจะยกเลิกสัญญาในวันนี้อดีตกุนซือชาวญี่ปุ่นกล่าวต่อว่าเหตุผลที่สมาคมแจ้งคือสมาคมต้องการปรับเปลี่ยนทีมงานสตาฟทีมชาติในแต่ละรุ่นซึ่งทำให้เขารู้สึกตกใจและยอมรับว่าไม่สามารถควบคุมความรู้สึกได้ในตอนนั้นโดยเจ้าตัวเผยว่าได้เพียงตอบกลับไปว่าไว้ค่อยคุยกันครั้งหน้าและยังไม่ได้ลงนามในเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับการยกเลิกสัญญาผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้มันช่างไม่จริงใจเอาเสียเลยอิชิอิกล่าวในโพสต์พร้อมขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ให้การสนับสนุนตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกับทีมชาติไทยต่อมาในช่วงบ่ายสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการยุติสัญญากับมาซาทาดะอิชิอิซึ่งเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยตั้งแต่เดือนธันวาคม 2023 พร้อมสถิติการคุมทีมทั้งหมด 30 นัดชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 8 ทำได้ 58 ประตูและเสีย 34 ประตูโพสต์ของอิชิอิกลายเป็นประเด็นร้อนทันทีในโลกออนไลน์โดยแฟนบอลจำนวนมากตั้งคำถามถึงกระบวนการบริหารของสมาคมรวมถึงความชัดเจนในการสื่อสารกับกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญก่อนที่ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมลงสนามในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้